สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เราจะพามาดูการ ทาบ ทาบ ทาบกิ่ง ทาบยอดเนาะ เราเอาพันธุ์มะม่วง เราเลือกยอดมา ยอดพันธุ์มะม่วงแดงจักรพรรดินะคะ จากต้นทางนู้นมา แล้วก็ มาปาดปากฉลาม ก็เรียนเรียนรู้จาก YouTube เนาะ อันนี้เป็นการทำครั้งแรก เดี๋ยวไม่รู้จะประสบผลสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นยอดแดงจักรพรรดิมาทำปากฉลามแบบนี้ ค่ะ เหลา เป็น ปากฉลาม ให้ผิวเขาเรียบๆ แล้วก็เราจะไปเทียบ เอ่ยไปทาบยอดของ ทาบกับกิ่ง เราเลือกกิ่งนี้ก็แล้วกัน ทาบกับกิ่งมะม่วง เบาใต้ อันนี้เป็นมะม่วงเบาใต้นะคะ ขั้นตอนก็คือกรีดด้านขวางเนี่ยนะคะ ลึกเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็ กรีดเป็น เป็นสองช่อง เป็น กรีดเอาเปลือกเข้าออกขนาดประมาณนี้ ประมาณกิ่งที่เราจะทาบเข้าไปเนี่ยนะคะ กรีดยาวลงมาประมาณ ประมาณหนึ่งนิ้ว จริงๆเขาใช้ คัตเตอร์เนาะ มันจะคมแล้วก็ ทำได้ง่ายกว่า อันนี้เป็นการทำครั้งแรกแล้วก็อยู่สวนไม่ได้เตรียมการมาก่อน ทดลองดู จากนั้นเราก็เสียบ กิ่งที่เรา ทำปากฉลามไว้ลงไป เห็นเขาทำง่ายๆนะคะ อยู่ใน YouTube แล้วก็ ดูว่า ยอดที่เรามาทำพันธุ์น่ะ ให้มัน ชิดกับขอบด้านหนึ่งของ อันนี้เราเลือกด้านตรงข้ามนี้นะคะ ชิดกับขอบของ ต้นตอ จากนั้นเราก็พันให้แน่น เรามี เทป เทปพัน ซึ่งมันเป็นเทปเฉพาะของ อันนี้เนาะ การติด การติดตาการต่อยอดน่ะ มันมีขายอยู่ใน Lazada นะคะ เราก็สั่งมาจาก Lazada จริงสั่งมานานละ เคยทำครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนั้นทำฤดู ร้อน ปรากฏว่าค่ะ พอเขาออกยอดออกมา ยอดเขา เราไม่ได้มาดูตอนแรกอะ่ะ มันน่าจะปิดไว้นานเกินกำหนด ยอดเขาก็เลยเหี่ยว แห้งตาย อากาศมันร้อนมากด้วย ปีที่ผ่านมาอากาศมันร้อนมาก ปีนี้เลยทดลองอีกใหม่ ทำหน้าฝนดู ปัญหามันคือ เรื่องน้ำเข้านะ ถ้าทำในหน้าฝนน้ำเข้าก็จะเน่าเหมือนกัน น้ำเข้าแผล แต่เราก็พยายามที่จะปิด ปิดแผลให้สนิทเนาะ พันแน่นๆ พันหลายๆรอบ เขาบอกว่ายี่ประมาณยี่สิบวัน ก็จะเห็นยอดเขาแตกออกมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่ามันจะโอเคหรือเปล่า แต่ว่าการตรวจดูว่าน้องติดหรือไม่นี่เจ็ดวันก็จะรู้ผล ถ้ายอดเขายังเขียวอยู่ก็แสดงว่าเขามีโอกาสรอดสูงนะ ตอนนี้กำลังสาธิตการทาบยอดใหม่ ถ้ายอดเราติดเราก็จะตัดกิ่งนี้ทิ้ง แล้วก็ใช้ยอดใหม่เป็นต้นพันธุ์ ยอดใหม่ของเราก็คือพันธุ์แดงจักรพรรดิเนาะ ข้ามสายพันธุ์มากเลย แต่ไม่ไม่แน่ใจว่ายีนเขาจะเข้ากันได้หรือเปล่าเนาะ อันหนึ่งเป็นมะม่วงต่างประเทศอีกอันหนึ่งเป็นมะม่วงเบาใต้ ก็เป็นการทดลองนะ ทดลองครั้งแรกค่ะ ว่าจะประสบผลหรือเปล่าก็ลองดูก่อนนะคะ อืม ไม่ให้น้ำเข้ายอดมัน เอาอีกสักรอบค่ะ เพื่อความชัวร์อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มัดให้แน่นก็เป็นการเสร็จเนาะ อีกยี่สิบวันเรามาดูอีกทีว่าติดหรือยังนะคะ โอเคค่ะ หมดแล้วค่ะ